อ่า <coughs> บ่ดังซ้ำ โอ้ยดังอยู่ พระภิกษุในพุทธศาสนา เมื่อได้อุปสมบทแล้วเป็นพระแล้ว ให้พระรูปใดรูปหนึ่งบอก เรียกว่าบอกอนุศาสน์คำสอนเบื้องต้นต้องบอกทันทีหลังจากอุปสมบทแล้วเรียกว่าคำสอนเบื้องต้น มีอย่างแน่คำสอนเบื้องต้นคือมีขอเพิ่นห้ามบ่ให้กระทำ ห้ามบ่ให้กระทำแล้วก็เพิ่นให้ควรกระทำ ควรเฮ็ด มีอยู่สี่อย่าง เทิงข้อห้ามก็สี่ ขออนุญาตให้เฮ็ดก็สี่อนุญาตให้เฮ็ดเฮาสิบ่เฮ็ดก็ได้พิจารณาเบิ่งแล้ว ก็เกี่ยวกับการเป็นอยู่นั่นล่ะการสืบทอด สืบทอดอายุสืบทอด อ่าเพื่อสิต่อให้มันต่อเนื่องไปให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพิ่นว่าบ่ให้มันขาดตอน คือระบบไฟฟ้าเขานี่ วินาทีหนึ่งมันแล่นห้าสิบ เทื่อต่อหกสิบเทื่อห้าสิบเทื่อต่อวินาทีขาดตอนบ่ได้ล่ะไป ถ้าขาดตอนปั๊บไป กับไฟดับโลดอันนี้คือกันคนบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ที่มีอาหาร ที่มีอาหารหล่อเลี้ยงอยู่นี่มันว่าต้องมี อ่าต้องมีสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็มีจีวร จีวรนี่คือเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มมีหยังแหน่เครื่องนุ่งห่ม นุ่งห่มเพื่อปกปิดร่างกายนุ่งห่มเพื่อกันร้อนกันหนาวกันหยัง ตามที่เราได้สวด มนต์ทำวัดสวดมนต์แลงเห็นบ่อัจฉะอัจฉะมยาอปัจจเวคิตวาเพิ่นให้พิจารณาสี่อย่างนี่ล่ะ อันหนึ่งอันนี้เรียกว่าจีวร หรือทั้งบ้านทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเอิ้น ผ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมันน่ะไป เพื่อปกปิดอวัยวะร่างกายที่ อัน เป็นสิ่งที่น่าอายเป็นสิ่งที่อันนั้น เฮาบริโภคเฮาใช้ว่ามันเป็นแฟชั่นเป็นหยังคือเขา เพื่อเพื่อการนั่นซื่อเพื่อการบ่ให้มันลำบากเกินไปมันมาสั่นเพิ่นให้พิจารณา บาดนี้พิจารณาคักๆอีหลีก็ยะถาปัจจยังปวัตตมานังมันเกี่ยวเนื่องกันซื่อมันเป็นธาตุเป็นธาตุเกี่ยวเนื่องกันซื่อเพิ่นบ่ให้ยึดให้ติดดอกเพิ่นว่า อันที่หนึ่งอันที่สองก็อาหารบิณฑบาตอาหารบิณฑบาตก็บิณฑะแปลว่าก้อนเขาอืมนะเรียกว่าอาหาร อาหารรวมทั้งน้ำทั้งหยังเบิดนั่นล่ะแนวที่สิผ่านลำคอลงไป หล่อเลี้ยงชีวิตร่างกายให้มีกำลัง มีกำลังเป็นทั้งโทษเป็นทั้งประโยชน์มันไปพิจารณาคักๆแล้วก็เป็นทั้งโทษเป็นทั้งประโยชน์ เพิ่นก็ให้บริโภคแต่พอสมควรบริโภคแต่แนวนั้นนะแนวที่สิผ่านลงลงไป เรียกว่าอาหาร มีสำคัญแนวใด คนคือมนุษย์คือสัตว์นั่นก็ยาคันบ่มีอาหาร อันนั้นมันก็เป็นไปบ่ได้ อาหารก็อาหารแนวใดบัด ละเอียดลงไปเลิกลงไปฮอดเกี่ยวกับเรื่องกับวินัยเกี่ยวกับหยังบ่ล่ะ บ่แม่นนั่นเด้ต้องพิจารณาให้คักๆกันน่ะไปใช้เวลาโดน อ่าใช้เวลาในการเป็นพระภิกษุมาอยู่ถึงห้าปีบ่เด้ บ่มันหาพรรษานับสามเดือนพรรษาหนึ่งสามเดือนพรรษาเนี่ยต่อเนื่องกันไปทั้งแล้งทั้งฝน หาแล้งหาฝนไปมัน จังสิออกจาก พ่อแม่ได้จังสิออกจากครูบาอาจารย์ได้ออกจากอุปัชฌายะอาจารย์ได้เพิ่นว่าจังซั่น ให้เข้าใจอย่างดีที่สุดจังออกไปออกไป จังไปบำเพ็ญเจ้าของผู้เดียวบัดบำเพ็ญทางจิตเจ้าของผู้เดียว อันนั้นคือคุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วเด้รักษาตัวเจ้าของกลุ่มแล้วรู้จัก ธรรมรู้จักวินัยรู้จักอาบัติหนักอาบัติเบาแล้วอันนั้นที่เพิ่นว่าจังแบบนั้น ที่ออกไปไปถึงสิบปีนี่บ่ทันได้นั่นก็ได้ แม่นบ่ขอนิสัยเพิ่นก็บ่ปรับบ่ปรับความคิดไว้ ฮอดสิบปีไปบัดนี้โอ้เป็นพระเถระบัดนี้เถระนี่แม่นเลี้ยง อ่าฮู้แล้วมีผู้อุปถากได้แล้วมีสามเณรอุปถากได้เพิ่นว่าซั่น แต่สิบปีบ่ทันได้ฮู้อิหยังนี่เพิ่นก็ว่ามันยังเป็นอยู่เด้ยังขอได้ขอนิสัยอยู่เด้ มันแล้วแต่ตัวมันแล้วแต่แล้วแต่คนเพิ่นบ่ได้ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าแต่ ถูกต้องตามนั่นบ่มีอันตรายิกธรรมธรรมอันตรายแก่การบวชนี่แหละเพิ่นว่าเรียกว่าอันตรายิกธรรมที่เพิ่นถามไป ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาบ่ได้รับ อนุญาตได้หนีข้าราชการมาบวชบ่บาทครบบ่อายุครบบ่มีเบิดล่ะเพิ่นถามโรคต้องห้ามบ่ นี่เป็นภาษาบาลี เพิ่นบ่ให้แปลเป็นหยังจังบ่ให้แปลให้เฮามาเรียนให้เฮามาศึกษาให้เฮามาสงสัยว่าน่ะไปเพิ่นให้เขามา มาเบิ่งสิฮู้ อ่าเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เพิ่นวางไว้วางรูปแบบไว้นี่คือเรียกว่าการอุปสมบท การนำเข้าหมู่มีพระอุปัชฌายะ มีพระอุปัชฌายะคือเป็นผู้นำเข้าหมู่เป็นผู้เอาข้อเป็นประกันนั่นน่ะเลยเป็นผู้ผู้เอาข้อเป็นประกันรับผิดชอบ รับผิดชอบให้เขามาสู่คณะ จังสิมีสิทธิ์มีนั่นเสมอกันเบิดบาดคันเขามาแล้ว มีพระนางนั่นเดี๋ยวเพิ่นก็กำหนดได้เบิดแล้วอันนั้นรูปแบบเพิ่นวางไว้เบิดแล้วนี่เรียกว่าการอุปสมบท อ่าข้อต่อไปก็เกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเสนาสนะ เสนาสนะในอยู่อย่างแน่ยามแล้งยามจังสีฝนบ่ตกเพิ่นก็อยู่นำผีปราสาทนำโอ่งนำหยังนำถ้ำนำเขานำเงื่อมผาได้เบิด แต่ในพรรษาบัดนี้เพิ่นก็อยู่ในที่มุงที่บังซะละบัดมันก็เป็นจังซั่นเด้ต้องแยกต้องแยะเด้ อืมบ่เป็นพระมาได้เฮ็ดได้เบิดบ่แม่น อ่า ข้อต่อไป อ่า ยารักษาโรคบัดนี้ สี่ ตัวที่สี่มาย่ำเป็นย่ำป่วยย่ำหยังมาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คู่มื้อนี้ มันก็มองบ่ทันเห็นมองบ่เห็นดอกเพราะว่ามันเจริญเบิดแล้วคนนี่ก็หาวิธีบ่อยากให้เจ้าของตายว่าน่ะไปก็เลยมีโรงพยาบาลมีการดูแลรักษากัน ตามขั้นตอนก็เลยเป็นอติเรกลาโภของพระภิกษุซะละ แต่ก่อนน่ะเพิ่นให้ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่าว่าซั่นเพิ่นว่าจักเป็นจั่งใดดอกก็บ่ทันได้เห็นจักเที่ย แต่ในตำราเพิ่นก็ซาวิเคราะห์เบิ่งสมัยตะกี้มันสิเป็นโรค ผอมแห้งแล้งน้อยหลายเพิ่นก็เลยเอาน้ำอันนี้มาดองใส่หมากไม้ผลไม้ คือจั่งดองบักสุมหม้อนะก็เป็นยาเพิ่นว่าฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่ามันก็เป็น เป็นยารักษาโรคแนวนึงก็สิมีเท่านั้นก็บ่จักแต่มาวิเคราะห์เบิ่งอีกเทื่อนึงก็แม่น พระอ่าอันไอ้ไอ้ อัน ไอ้ ชีวกโกมารภัจจ์หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นหมอที่รักษาพระพุทธเจ้ารักษาพระสงฆ์สามเณรสมัยครั้งพุทธกาล เพิ่นก็เก่งฮอดผ่าตัดได้เบิดเด้บ่แม่นธรรมดา ก็เก่งมาแต่พุ่นล่ะแต่อันนี้เพิ่น ก็สิแม่นเว้าในสมัยนั้นเพิ่นก็เลยว่าตัวนี้ขึ้นมา อันเฉพาะตัวนี้ทั้งสี่อย่างนี่ล่ะคู่มือนี้ในพศนี้ใน เดี๋ยวนี้ก็เป็นอติเรกลาโภของพระเบิดแล้ว คันสมัยนับหลวงพ่อขึ้นไปพุ่นอีกตั้งแต่เกิดคนเกิดสองพันห้าร้อย อ่า สองพันสี่ร้อยฮอดสองพันห้าร้อยสิบนั่นเพิ่นเอิ้นว่าโลกยุคนั้นยังเห็นอยู่ยังเห็นความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงความอิหยังอยู่ก็ยังรู้ว่าความลำบากเป็นใด อาหารอืมด้วยปัจจัยสี่นั่นล่ะ มันสิมีเงินมีทองมีงัวมีควายเต็มคอกอยู่ก็ตามบ่มีเซเว่นบ่มีร้านขายของเด้แต่ก่อนบ่มีบ่เห็น อยู่ตามธรรมชาติอีหลีบ่มีก็เลยเห็นอยู่พระภิกษุสามเณรเพิ่นก็อดๆอยากๆเพิ่นก็อยู่ได้เด้ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นครูบาอาจารย์ให้เฮากราบเฮาไหว้มาจนเฒ่าคุมื้อนี่ล่ะเพิ่นก็อยู่ผ่านมาได้แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ย่างไปไสยอกไปนี่ก็มันนั่นโลด อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงตัวนี้พระเณรรุ่นใหม่ก็เลยสิบ่เห็น เมื่อบ่เห็นแล้วก็เลยบ่รู้จักความ อดทนเด้บัดนี้สมัยแต่กี้โอ้ยบ่แม่นนั่นเด้ ผมนี่ก็บ่แม่นคนเกิดรุ่นใหม่บัดใดล่ะก็บ่แม่นคนรุ่นเก่าบัดใด เว้ามาโลดภาษาภาษาโบราณก็พอรู้ภาษาสมัยใหม่ก็บ่รู้คุยกับเด็กน้อยก็ได้ คุยกับผู้เฒ่าก็บ่รู้เรื่องอยู่ พญาพะเยอก็ได้เรียนมาเบิด แนวใดมันสิเป็นอันนั้นอันนั้นมันสิเป็นแนวต่อเนื่องสืบเนื่องกันเฮาอยู่ระหว่างกลางพอดีพอดี มันก็เลยพอเห็น อืมแต่ก่อนบ่มันบ่มีศรัทธานี่พอไม่ออกไปวัดก็ได้มีศรัทธา มีเงินแต่ว่ามีหม้องขาย ผู้มื้อนี่บ่มีศรัทธาบ่มีหยังก็ตามเขาเห็นพระไปร้านค้าก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าก็มีก็เลยได้ทำบุญเนี่ยมันก็เลยเป็นอติเรกลาโภของ เป็นเป็นลาภอันเหลือเฟือของพระสวรรค์ไป แต่ก่อนบ่มีแล้วบ่มี กาแฟกาแฟก็จะหายากอยู่เด้สมัยแต่ก่อนก็ได้ฟืนไฟหมด คู่มือมันสะดวกสบายเบิดเลยคนก็เลยอันนั้นเป็นแนวส่งเสริมให้พระเณรที่บัดนี้พระภิกษุสามเณรท่านบ่ติดในสุขตัวนี้หลาย แนวสิให้เรียนให้ศึกษาเนี่ยโอ้ยบ่ต้องไปยากบัดนี้อยู่ในมือเบิด อืมถ้าสิเรียนถ้าศึกษาเด้ถ้าเอาประโยชน์ถ้าเอาโทษนี่ก็เบิดเท่านั้นคือกันถ้าเอาโทษก็เบิดมาไวคือกันไปไว ไปไวมาไวคือสายฟ้าฟาดไปเพิ่นน่ะ ปานชีวิตคนเด้ มันเป็นจั่งซั้นคันเฮาเข้ามาอยู่จั่งซี้แล้วมีเวลาบ่แม่นคือญาติคือโยมเด้ญาติโยมเขาเจ้า บ่ได้มาแล้วพุ่นแล้วในพรรษาก็ซั่วสิเข้าพรรษา นับได้แท้ๆก็สิบสองมื้อที่สิเอาให้ได้มื้อนึงกับคืนนึงก็เทิงยากเด้ผู้ลางคนก็ได้ สิบสองมื้อเท่านั้นปีนึงเขาเจ้าได้สิบสองมื้อของเฮานี่ได้เป็นพรรษาเนี่ยต้องเอาอีหลีให้มันได้บุญได้กุศลให้ เกิดขึ้นกับเจ้าของซะก่อนเพิ่นว่าอหังสุขิโตโหมิให้ข้าพเจ้ามีความสุขซะก่อน จังแผ่หรือสัตว์อื่นเด้เพิ่นเพิ่นได้เอาเพิ่นเห็นแก่ตัวซะก่อนนี่เพิ่นเห็นแก่ตัวก่อน เฮามีความรู้ความสามารถเห็นมีบุญมีกุศลแล้วสิให้ไผก็ได้ คือเฮามีเงินเพิ่นน่ะ มีศีลแล้วแบบเดียวกันถ้ามีศีลแล้วก็ บ่ได้ย้านคนมา บ่ได้ย้านคนมาไอ้ ชี้หน้าว่าผิดศีลจังซั่นจังซี้บ่ได้ว่าเพิ่นว่า ถ้าเฮามีศีลแล้วบ่มีความวิปฏิสารเดือดร้อนใจยังอยู่ ผู้เดียวก็คือยังอยู่หลายคนอยู่หลายคนก็คืออยู่ผู้เดียวทำใจถึงปานนั้นเด้อันนี้คือนักบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วต้องประพฤติปฏิบัติแบบนี้จังสินั่นได้จังสิเป็นพระภิกษุสามเณรที่ดีมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ จังสิส่งเสริมให้ศีลสมาธิปัญญาที่เพิ่นว่าน่ะ ให้มันเกิดขึ้นแก่เจ้าของ พุ่นล่ะจะเป็นฮอดบรรลุมรรคผลบ่เด้แต่ว่าอันนั้นเฮา ยังอีกโดนอยู่น่ะไปต้องใช้เวลาใช้ความขยันหมั่นเพียรอีหลีใช้ปัญญาผู้มีปัญญาเป็นกำลังสิสิพอได้อยู่ อายุอายุก็บ่น้อยก็บ่หลายปานใดอืม ผ่านงานราชการผ่านหยังมาแล้วก็สิพอนั่นจักหน่อยอยู่แม่นครูบาเพิ่นบ่บอกก็มีแนวเรียนอยู่คุมื้อนี้ เรียนศึกษาเอาก็ไปสอบนักธรรมมันได้ มันภูมิใจต่างๆนี่คือชีวิตของนักบวชแม้แต่สิมีเวลาบ่หลายหรือมีเวลาหลายก็ได้เฮ็ดเท่ากันมีสิทธิ์มีสิทธิ และอิหยังเท่ากันเบิดกับพระครูบาอาจารย์กับอ่า กับพระเถระมหาเถระได้สิบพรรษาสามพรรษาร้อยพรรษาก็ยาวน่ะไปเพิ่นว่ามีสิทธิเสมอกันเบิด อืมเพิ่นเรียกว่าพระภิกษุสงฆ์ อ่า นอกก็หั่นน่ะก็จะสิส่งใจไปนอกซั่นบ่ เอาส่งใจไปทางนอกหลายๆมันก็บ่สงบ เมื่อบ่สงบมันก็เดือดร้อน ถ้ามันเดือดร้อนอยู่ทางในมันก็สั่งไปหาสมองส่วนกลางก็หาวิธีละบัดนี้ หาวิธีออกไป มันบ่แม่นแนวนะ เป็นภิกษุสามเณรช่วงชีวิตหนึ่งนี่โอ้ต้องเอาอีหลี ขยันขันแข็งอีหลี อืม เฮ็ดให้มันได้กิจวัตรเจ้าของ อ่า แนวใดของเจ้าของที่สิใช้นั่นล่ะ อืม มามันคมในฝักคือจังจอมยุทธเขาเห็นบ่ เขาถอดออกมาแล้วฟันมันขาดเลยเด้ บ่ว่าทองอยู่กุฏินี่เก่งแต่ว่ามาฮอดศาลาบ่ได้เด้ ถือแต่หนังสือมานำก็บ่ เออ มันได้เบิดอันใดก็ได้ อืม มันเป็นจังซั่น การแข่งขันกันในทำคุณงามความดี ให้อยู่หลายคนมันจะได้มี มีแนวเปรียบเทียบ มีหมู่ อืม ไหนเฮ็ดผิดเฮ็ดนั่นก็ คันสงสัยเลยจะไปเฮ็ดเด้อ สงสัยเลยจะไปเฮ็ด แม่นสิเป็นความถูกต้องอยู่ คันสงสัยอยู่เพิ่นก็ปรับความผิดไปจ้ะ ความผิดในพุทธศาสนาเพิ่นว่าอาบัติ สิเฮ็ด สิ อ่า ออกจากความผิดชนิดนั้นได้ สิเฮ็ดใดใดแน่ก็คือเจ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็เจ้านั่นล่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็มีว่ากล่าวตักเตือน ว่ากล่าวตักเตือนคือจำคุกมื้อหนึ่งคืนหนึ่งคือจำคุก เท่านั้นเท่านี้ก็ตามนั่นล่ะ ประหารชีวิตนี่มีเบิดซ้ำกัน ถ้าเราศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบทั้งโลกทั้งธรรม กับสิมีความ เลื่อมใสในพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นอีกหลายลงไป บ่ได้เดือดร้อน โอ้ เพิ่นมีมาก่อนแล้ว คือจังเฮาได้ยินได้ฟังคุมื้อนี่ล่ะ อืม คือจังพระศาสนานี่เสื่อมลงไปหลาย บ่แม่น บ่เสื่อมดอก เขาเฮ็ดมาก่อนแล้ว ครั้งพุทธกาล โอ้ หลังพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาในอินเดียในสมัยนั้น มีแต่คนส่งเสริมสนับสนุนพระนี่ก็ โอ้ หลายนั่นหลาย มีคนปลอมเขามาบวชเทศไปทั่วทิศทั่วแดนจังซี่ล่ะ พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็สั่งฆ่าทั้งหลายตัว หลายหมื่น อืม จับมาไผ อ่า ทองอันนั้นบ่ได้ คือว่าสิบ่ได้ ฆ่าทิ้งบ่ได้ บ่ได้นั่น ก็เลยทำบาปหลาย เพิ่นก็เลยมาฟื้นฟูพุทธศาสนาใหม่เด้ ซุ่มบ่นั่นบ่เป็นหยังแล้ว คือจังเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดให้คนเห็นเบิดประเทศ มื้อหนึ่งเห็น เอาหมาบ่ใส่รถ อันพ่วง แล้วก็ลากมาแล้วก็มานอนให้เขานั่น มาคิดเบิ่งจังหนึ่งคนไปเห็นจังซั่น เฮาก็แก้บ่ได้คือกัน จักแม่นแท้แม่นปลอม แม่นแม่นแท้ แม่นมีอุปัชฌายะบวชให้จริงๆแล้ว เขาเจ้าไปเฮ็ดจังซั่นก็นำหาเบิ่งบ่ได้เด้ ก็ต้องจัดการกันไปเป็นกรณีไปนั่นน่ะ สิไปเหมารวมเบิดก็บ่ได้ เหมารวมเบิดก็บ่ได้ มันเป็นจังซั่น คู่มือมันแฮ่งอ่อนไหว อ่อนไหวแก่นั่น เฮาก็ต้องบ่พิจารณาเอา เบิ่งเอา เฮาบ่เฮ็ดคือเขาว่าซั่นไปเฮาบ่เฮ็ดคือเขามีความละอายมีความอันนั้น เออเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาอยู่ก็เฮ็ดให้สม บ่ซั่นบาปกรรมมันสิหลายเด้บาปกรรมหลายเมื่อมันหลายแล้วเฮารับบ่ได้ละบาดนี้บางทีก็ได้ก็เดือดร้อนไปฮอดผู้เจ้าคณะผู้ปกครองเดือดร้อนเพราะอุปัชฌายะอาจารย์นะเขาเจ้านำหา มันเป็นจั่งซั้นเด้ บางทีก็ซุมอื่นเขาเจ้าบ่หวังดีบ่ปรารถนาดีก็มีผู้มือมันหลายแนวหลายอย่างเด้สิฟ้าวไปตัดสินก็บ่ได้สิฟ้าวไปลงใจโลดก็บ่ได้โอ้ยเบิดแล้วล่ะว่าซั่น ผู้ลางคนก็แฮ่งเว้าไปหลายแฮ่งสร้าง วจีกรรมไปในทางที่บ่ดีไป เฮ็ดให้เจ้าของเบิด เบิดโอกาสคือกันนั่นน่ะไปเพิ่นว่าพวกศรัทธาคลอนแคลนเพิ่นบ่ว่าดอก อืมเราต้องเรียนต้องศึกษาคักๆในพระไตรปิฎกคือกันเพิ่นมีบอกไว้เบิด อืมสมัยก่อนก็มีคือกันสมัยก่อนก็ได้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นมีวิธีแก้จั่งใดพระพุทธเจ้าเพิ่นนั่นไว้เบิดนั่นล่ะในพระสูตรในหยังอ่านเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เบิ่ง ให้เห็นแล้วก็สิบ่ยากดอกการดำรงชีวิตง่ายปานหยัง เราต้องมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดีแล้วก็ทำนั่นเบิ่งใจเจ้าของนั่นล่ะมันออกไปบ่กิเลสมันฟูขึ้นมาหลายบ่ โลภะโทสะโมหะ ราคะมันมันมีบ่คันมันมีเฮาสิเฮ็ดจั่งใดวิธีแก้เพิ่นก็มีบอกเบิดนั่นตั่วบ่เห็นบ่ยามปวดหัวตัวร้อนมาสิกินยา ปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัวนั่นตั่วเจ็บท้องก็กินยาแก้เจ็บท้อง บ่สิเอาแก้ปวดหัวไปกินแก้เจ็บท้องมันก็บ่หายอันนี้คือกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นวางเบิดแต่เฮาสิมีเวลาเรียนเวลาศึกษาเวลาทำความเข้าใจเวลาที่สิ นั่นบ่ซั่นล่ะ ต้องให้คิดว่าเฮาเอาอีหลีว่าซั่น ได้ อันอานิสงส์แห่งการบวช คันได้แล้วบัดนี้ เฮาได้เฉพาะเฮาแล้วจั่งไปให้ผู้อื่นดอกบัดนี้ผู้อื่นก็บ่ยากจักเม็ดอืมถ้าเฮามีแล้วถ้าเฮาบ่ทันมีนี่โอ้ยากยากจักหน่อยบ่เข้าใจ เมื่อบ่เข้าใจแล้วหาซาวหาทิศทางแล้วบัดนี้ถ้าผู้คนเข้าใจแล้วคนนั่นแล้วบ่เห็นบ่พระมหาชนกเรือเพิ่นแตกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่รู้จักว่าเรือสิแตกบ่รอดล่ะ อ่าอมข้าวแห้งซะแล้วก็ กินน้ำมาหลายก็หันใจนั่นก็ลงไป ยังบ่ตายมันเป็นจั่งซั้นมีความเพียรว่าเจ้าของสิบ่ตายก็บ่ตายคนเฮาอย่าไปย้าน มันเป็นจั่งซั้นอายุหลายแล้ว อายุหลายแล้วห้าสิบหกสิบไปแล้วเขาก็คิดได้เด้แต่กี้ก็บ่ได้ดอกแต่เป็นครูบาน้อยแต่ว่าบ่ได้ออกนอกลู่นอกทางดอกเพิ่นว่าจั่งใดเฮ็ดนำเพิ่นเบิดเด้ อืมขนาดเห็นไปจัดหม้องลงอุโบสถโอ้มีครูบาเพิ่นไปนั่งสวดนั่งพระนั่งอ้อมฟังอยู่หั่น โอ้ เกี่ยวเห็นแล้วมันใจมันขึ้นนั่นเด้กูต้องเฮ็ดได้ กูต้องนั่งได้นั่งหม้องนี้ซั่นเฮ็ด อดสาเอานี่ก็ได้อีหลีเด้ ท่านได้แล้วเฮาได้แล้วเฮาเรียนรู้แล้วมาเบิดกูอย่างกูแนวแล้วไปประกาศนักธรรมต้องคั่วมาให้ได้เบิดก่อนสิคั่วได้ต้องอ่านต้องเรียนต้องศึกษาให้ดี บ่ยาก ชีวิตการเป็นพระหลังจากนั้นมาบัดนี้โอ้ยโดนมาพี้ล่ะจังฮู้ประโยชน์ฮู้คุณค่าฮู้อิหยัง เฮาไปเห็นไปพ้อแล้ว มันเรียกว่า อ่า การผ่าน ผ่านราตรีผ่าน ผ่านราตรีผ่านทิวาราตรีมาโดนมาหลาย หัวก็งอกผมก็งอกแล้วเขาเอิ้นปู่เอิ้นหยังแล้วก็เลยสิพ้อนั่นแหน่แต่กี้ผมบ่เว้าเด้แต่กี้บ่เว้าบ่บ่ปาก แม่นปากไปเขาก็สิว่าเฮ็ดบ่ได้นะคุมื้อนี้พอเว้าจักได้จักน้อยอยากเว้าโลดคุมื้อนี้ เพราะว่าบางทีมันก็ได้ประโยชน์อยู่ได้ประโยชน์สำหรับผู้ตั้งใจ ตั้งใจเอาไปเฮ็ดอีหลีนี่ ถ้าเฮ็ดอีหลีก็สิมีพระภิกษุสามเณรเกิดขึ้นในพุทธศาสนาสืบทอดต่อเรื่องไปเรื่อยๆ คันบ่เฮ็ดอีหลีนี่มันก็บ่ได้แหล้วบ่มีหลักบ่มีหลักยึดบ่มี หม่อง เป็นไอดอลแล้วก็ ไปบ่ได้ล่ะ เราต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเป็นไอดอลเป็นเป็นผู้นำเป็นผู้นำเราต้องเฮ็ดได้คือเพิ่นจังนั้น ตอนนี้ก็คือการบวช <coughs> ก่อนสิเข้ามาเพิ่นก็เลือกเด้เห็นบ่ เพิ่นเลือกอย่างเด้ เลือกซะก่อนเข้ามาแล้วเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งใดมาอยู่จั่งซี้จั่งใดมาบวชอยู่จั่งซี้ นี่เพิ่นเรียกว่าเป็นเพิ่นอนุญาตพิเศษแล้วเขตนี้เพิ่นสี่สิบเมตรแปดสิบเมตรเรียกว่าสีมาสีมาคันพระเข้ามานั่งในนี่ก็ต้องมานั่งในหัตถบาทหัตถะแปลว่าได้แปลว่าแขนสิได้เรียนได้ศึกษาสิฮู้ ต่อไปสิเกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมา มันเป็นจั่งซั้นเด้ง่ายๆคือการบวชง่ายๆบวชบ่ยาก ก็บ่ง่ายคือจั่งหม่องเขาเจ้าก็บ่เปรียบเทียบล่ะหม่องใดก็ได้ อ่าก็บ่ได้เปรียบเทียบล่ะอันใดก็ว่าแต่ว่าแต่ครบว่าแต่ครบที่เพิ่นกำหนดไว้มันน่ะไปดีเบิด ถูกต้องเบิดนั่นล่ะอืมเพราะว่าอุปัชฌายะแต่ละรูปละองค์ละท่านก็ มีคุณสมบัติตามนั้นสิบปีอย่างน้อยๆเพิ่นจังให้เป็นอันนี้ถึงยี่สิบห้าปีได้จังได้ไปอบรมอุปัชฌายะจังได้ไป จังได้ไปฝึกจังได้มาให้การบรรพชาอุปสมบทมันมันเป็นจังซั่นก็บ่เป็นหยัง ของหมู่นี้มันเป็นของของที่เพิ่นนั่นก็บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่ในจุดนี้ดอกแต่กี้บ่เอาหยัง บ่เอาหยังมีผู้เฮ็ดงานชนิดนี้แทนก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป อ่าแต่คุมื้อนี้มันก็เขียวมาเขียวมาผู้ตายไปก็แน่ก็มีก็ใหญ่ขึ้นมาคือหน่อไม้นี่นะ อืมคือหน่อไม้หน่อมันใหญ่ไป อัน เป็นต้นเป็นหยังไปแล้วก็เฒ่าไปก็มีขี้มีหยังก็ตายไปหน่อไม้ก็แทงขึ้นมาใหม่จังซี่ล่ะพุทธศาสนาก็ก็สิบ่ขาดตอนจักเทื่อ อย่ามันขาดไปเด้อย่าเขาเอายังไปเทใส่มัน นั่นไปนั่นไป ต้องช่วยเหลือกันซึ่ง อ่านักบวชภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่ล่ะเพิ่นว่าสิที่ที่อันนั้นได้ สืบทอดพุทธศาสนาฮู้จัก ฮู้จักหน้าที่ของเจ้าของพระเณรฮู้จักหน้าที่เจ้าของเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วญาติโยมก็จะก็ สนับสนุน support เทิงปัจจัยสี่ได้ล่ะก็อยู่ได้อยู่ดอกบ่เป็นหยัง อยากไปประพฤติปฏิบัติธรรมไสก็มีครูบาอาจารย์แนะนำมองไปบ่ยากจักเม็ด อ่าคือสิพ่อเบิ่งอันนั้นได้แล้วก็ไปบ่อึดดอกหม่องโลกอันนี้มันกว้างไกลขนาดเด้ ตั้งแต่เราเห็นนี่นี่ก็ว่ากว้างไกลยังยังยังหลายอีกอยู่ ขี่เครื่องบินสิบแปดชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงจักไปฮอดหม่องอยู่ก็มีเด้ มันเป็นจั่งซั้นนี่คือโลก โลกที่เฮาเห็นเฮาอยู่สิล่ะเฮาอยู่นำโลกได้ โลกกับธรรม อยู่นำกันได้แต่บ่ติดกันเด้แต่บ่ติดกันบางสิ่งบางอย่างนี่เขาเจ้าห้าม อืมเขาเจ้าว่าผิดเฮาเหมือนบ่ผิดมันเป็นจั่งซั้นต้องใช้เวลา หลายๆอ่าต่อไป ก็สิบอกเป็นภาษาบาลีได้อบัดนี้เด้อ อนุญาสิโคภะคะวาอุปสัมปเดตวาจัตตาโรนิสเยจัตตาริจะอกรณุยานิอาจิคิตุงปินวิยาโลปโภชนังนิสายปปัสสาตัทธะเต ตั
ตถเต
ตัทธะเตยวชิวังอุสาโหกระนุยโย อติเรกลาโภสังฆปตังอุเดสปตังนิมันตนังสลากะภตังปักขิกังอุโปสติกังปาติปะดิกังปังสุกูลชีวรังนิสายปปัสสาตัทธเตยวชีวังอุสาโหกระนุยโย อติเรกลาโภโคมังกปาสิกังโกสยังกัมบลังสนังหังกังรุกขมูลเสนาสนังนิสายปปัสสาตัทธเตยวชีวังอุสาโหกระนุยโย อติเรกลาโภวิหารโรธายโยโกปาสาโดหมิยังกุหาปูติมุตตาเพสจังนิสายปปัสสาตัทธเตยวชีวังอุสาโหกระนุยโย อติเรกลาโภสปินามณีตังเตลังมัถุภานุยตังอุปสัมปันเนนะภิกุณาเมถุโนธัมโมนปฏิเสวิตโบตมโสติราชานกตายะปิโยภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวเตสมโนโหติอาสกยปุตติโย สยถาปินามาปุริโสสิสัสสิโนอภโบเตนะสริยระปันธเนนะชีวิตุงเอวะเมวะภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวเตสมโนโหติ
ปฏิเสวิตวา
ปฏิเสวิตวาสมโนโหติอาสกยปุตติโย ตัง
ตันเต
ตังเตตันเตยวชีวังอกรณุยัง อุปสัมปันเนนะภิกุณาอุภิกุ
อดินัง สมเนนะภิกขุนะอดินัง
อดินังเสเท
เทย
อดินังเทยสังฆตังนาดาตบังอตมโสติโนสลากังอุปาดายะโยภิกขุปาดังวาปาดาระหังวะอติเรกปาดังวะอดินังเทยสังฆตังอาดิยติสมโนโหติ